บาท
Oh yeah.
แตงกวาแบบบ้านเรา Come to หรือเปล่านะ ต้องเด็ดก่อนอันนี้ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดในอเมริกานะคะ เป็น outdoor นะนะคะ Hi grandma โอ้ <laughs> โอ้ว้าว Baby bear อันนี้เป็นโซน wood ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีวงดนตรีนะคะ ที่เขาจะเปิดหมวก ดาดา Hello.
Hi.
Hi, we come to we come to the market.
Yeah, the
Hello. โอ้จะได้อะไรบ้างเนาะวันเนี้ยเนี่ยค่ะ คนเยอะ
Oh, we we don't have any agenda.
ขายจิวเวลรี่นะคะ สตรอเบอรี่กล่องละร้อยยี่สิบ บาท
Oh yeah.
โอ้ว้าว มีไทยชิลีด้วย Hello. อืม เราจะเก็บอันนึงค่ะ มีผักไทยเยอะเลยนะคะ ผักบุ้งโอ้นี่แตงกวา แตงกวานี่อร่อยนะคะแตงกวาแบบบ้านเรา อืม อืม อร่อย ที่นี่จะมีออร์แกนิกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย คนเยอะมาก
How you doing? Good, good.
โอ้ เครื่องประดับเขาคูลมากนะคะ ว้าว interesting ว้าวก็มีคนมาร้องเพลงเปิดหมวกหมวกแล้วก็แดงนะคะ สวยทีเดียว โอ้ว้าว อืม หากเป็นผักเอเชียนะ จะเป็นคนเอเชียที่มาขายนะคะ ที่ปลูก เล่นเพลงให้หนูน้อยฟังนะคะ คุณแม่จ่ายตังค์ไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ว้าว ไปตลาดนัดมาก็ได้พริกนะคะเพื่อนไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่านะนี่ไทยชิลีนะคะเขามาขาย <laughs> ตัดต้นมาเลยนะคะ ตัดต้นมาขายเลยนะคะ อันนี้ห้าเหรียญหรือประมาณร้อยห้าสิบบาท ก็ ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะ ต้องเด็ดก่อนนะคะ เนื่องจากมาอยู่บ้านย่าหลายวันก็เลยจะ ต้องเอานี้ไปนะคะ แล้วก็ได้ถั่วฝักยาว อันนี้ห้าเหรียญถั่วฝักยาวนี้สามเหรียญนะคะ มีทั้งถั่วม่วงแล้วก็ถั่วไม่ม่วงด้วย อันนี้เอาถั่ว ฝักยาวธรรมดา อันนี้คือพริกห้าเหรียญที่เราเก็บแล้วนะคะเพื่อนที่ซื้อมา ได้แค่นี้ ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่านะคะ ถามว่าได้เยอะไหม ก็โอเคนะนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ